เฮ้ย สวัสดีครับทุกคน สำหรับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักการให้ข้อมูลป้อนกลับ หรือที่เราเรียกว่า Feedback นะครับ Feedback หรือข้อมูลป้อนกลับก็คือทุกคนคงคุ้นเคยกับคำนี้นะครับ ซึ่งจริงๆมันคือข้อมูลการตอบสนองต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ ผลลัพธ์ กระบวนการทำงาน การเรียน หรือว่าการประเมินศักยภาพคน ซึ่งเน้นในการให้การ feedback หรือข้อมูลป้อนกลับเพื่อนำไปสู่การพัฒนา ตัวอย่างของข้อมูลป้อนกลับนะครับ และการนำมาใช้งาน เช่น ในการวางขายผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เราอาจจำเป็นจะต้องได้รับ feedback จากจำนวนการค้นหาหรือยอดไลค์ยอดวิวต่างๆ เหล่านั้น เพื่อที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อไป
ในขณะที่หากเป็นข้อมูลป้อนกลับการทำงานของพนักงาน จริงๆก็อาจจะเป็นผลงานที่ทำให้ได้ความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานก็ได้ หรือผลลัพธ์ที่ได้จากการประเมิน การสังเกต ซึ่งเมื่อบอกด้วยวิธีการที่เหมาะสม พนักงานคนนั้นก็สามารถนำข้อมูล feedback เหล่านี้ ไปพัฒนาและปรับปรุงข้อเสียของตนเอง และช่วยในการวางแผนอาชีพ รวมถึงข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้หัวหน้าเนี่ยเลือกงานที่เหมาะสมกับทักษะของเราด้วย
หากเราให้ข้อมูลป้อนกลับอย่างถูกต้อง จะช่วยกระตุ้นให้ผู้ฟังพัฒนาตนเองฝึกฝนความสามารถใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงาน แต่ถ้าเกิดว่าเราให้ข้อมูลป้อนกลับแบบผิดๆบั่นทอนกำลังใจเขาก็จะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของเขาเนี่ยลดลงอย่างมาก และส่งผลเสียต่อการทำงานของพวกเขาและต่อองค์กรครับ แน่นอนสิ่งที่สำคัญสำหรับ feedback ก็คือมีความเป็นวัตถุวิสัยและวัดผลได้ ตัวนี้เป็นองค์ประกอบสำคัญ เราจะต้องเตรียมตัวชี้วัดว่าอะไรคือความสำเร็จของงาน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าตัวชี้วัดจะเป็นตัวที่ระบุว่าคนคนนั้นได้ถึงเป้าหมายหรือยัง เราสามารถวัดเขาผ่านตัวชี้วัดต่างๆ ได้ ซึ่งตัวอย่างของตัวชี้วัดได้แก่ จำนวนวันที่มาทำงานสาย หรือจำนวนคำสะกดที่ผิดในเอกสารเป็นต้น นอกจากนี้การให้ feedback ก็ควรจะมีสิ่งอ้างอิง เพราะว่ามันจำเป็น เพราะเมื่อเวลาผ่านไป ผู้คนจะลืมสิ่งที่ตัวเองได้ทำไป หรือจำได้อย่างบิดเบือน ดังนั้นการให้ feedback จึงควรทำบ่อยๆ เป็นประจำ และทำทันทีหลังเกิดเหตุการณ์สำคัญที่เราต้องการให้ทำต่อไปหรือต้องการแก้ไข ดังนั้นการเตรียมหลักฐานประกอบคำพูดของตัวเองจำเป็นมาก อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ การให้ข้อมูลป้อนกลับทั้งด้านบวกและด้านลบอย่างรอบด้าน เพราะการให้ feedback ไม่ใช่การตำหนิอย่างเดียว แต่เป็นการบอกว่าควรทำอะไรต่อไป และอะไรที่ควรหยุดทำและอะไรที่ควรปรับปรุง ดังนั้นการที่ให้ข้อมูลป้อนกลับทั้งด้านบวกและด้านลบอย่างรอบด้านจึงมีความจำเป็น
โมเดล feedback แรกที่จะนำเสนอวันนี้ก็คือ Feedback Sandwich คือการให้ข้อมูลป้อนกลับที่เริ่มจากการชมก่อน ตามด้วยข้อความที่อยากให้ปรับปรุง และชมตบท้ายอีกครั้งหนึ่งเพื่อรักษาความรู้สึกและกำลังใจของผู้ฟัง ในโมเดลนี้นะคะ เราจะเริ่มจากการชมสิ่งที่ผู้ฟังได้ทำดีในปัจจุบันหรือช่วงเวลาที่ผ่านมา เพื่อให้เชื่อมโยงกับคำชมกับบริบทที่ชัดเจนไม่ดูเป็นการชมไปงั้นๆในขณะที่ตรงกลางของแซนด์วิชจะเป็นการพูดถึงข้อควรปรับปรุง ซึ่งเป็นส่วนที่ผู้ให้ข้อมูลอยากให้ผู้ฟังเปลี่ยนแปลง และอย่าลืมบอกวิธีการแก้ไขด้วยนะคะ สุดท้ายเราจะกล่าวให้กำลังใจผู้ฟัง ให้มองทุกอย่างเป็นแง่บวก แล้วก็ให้เขารู้สึกว่าเขาสามารถพัฒนาและปรับเปลี่ยนตัวเองได้ และตรงนี้แหละเราจูงใจ แล้วก็เราต้องพูดกระตุ้นให้ผู้ฟังรับข้อมูลป้อนกลับ โมเดลต่อมานะคะ ก็คือโมเดล SBI ตัวอักษร S หมายความว่ามาจาก situation B มาจาก behavior และ I มาจาก impact ซึ่งเป็น 3 ประเด็นที่ต้องพูดเพื่อให้ feedback กลับค่ะ โดยเริ่มจาก situation ผู้พูดต้องระบุถึงสถานการณ์ที่พฤติกรรมเกิดขึ้นอย่างเจาะจง ไม่คลุมเครือ เพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจบริบทที่เกิดขึ้นและจำในสิ่งที่ตัวเองทำในช่วงเวลานั้นได้ ต่อมาตามด้วย behavior ซึ่งผู้พูดจะพูดถึงพฤติกรรมของผู้รับข้อมูลป้อนกลับ ซึ่งในขั้นตอนนี้จริงๆพูดได้ทั้งพฤติกรรมที่น่าชื่นชมและควรปรับปรุงนะคะ ส่วนอันที่ 3 จะต้องพูดถึง Impact หรือผลกระทบที่เกิดขึ้นกับส่วนรวมและคนอื่น เช่น เพื่อนร่วมงาน องค์กร และแผนกของพวกเขา
ค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวคราวนี้อาจารย์จะมาพูดต่อเนอะในเรื่องของการให้ feedback หรือการให้ข้อมูลป้อนกลับ ข้อมูลป้อนกลับที่อาจารย์จะพูดต่อไปนี้ก็คือการให้ข้อมูลป้อนกลับในรูปแบบ Pendleton หรือชื่อเต็มก็คือ Pendleton Feedback Model ซึ่งจะคล้ายกับการโค้ชตรงที่คำถามปลายเปิด เราจะใช้คำถามปลายเปิดเนี่ยถามผู้รับข้อมูลป้อนกลับ เพื่อกระตุ้นให้คิดและก็สะท้อนการกระทำของตนเอง และเพื่อสร้างการตระหนักรู้และการปรับปรุงแก้ไขต่อไป ยังไม่จบแค่นั้นนะคะ เราก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่ใช้กันเยอะมาก หรือเรียกว่าโมเดลการประเมินแบบ 360 ดีกรีหรือ 360 องศา อันนี้นะคะเราจะใช้ประเมินผู้ที่ถูกประเมินจากรอบด้านทั้งหมดเลย ทั้งเพื่อนร่วมงาน ลูกน้อง หัวหน้า ผู้ที่มีตำแหน่งต่ำกว่า หรือผู้ที่มีตำแหน่งสูงกว่า ทั้งลูกค้าก็ได้ ผู้ที่มาติดต่อก็ได้ รวมถึงให้เจ้าตัวเองที่จะประเมินตัวเองเนี่ยก็ต้องทำการประเมินตัวเองด้วย และเราก็จะนำผลประเมินทั้งหมดมารวมกัน เพื่อเก็บเป็นข้อมูลรอบด้าน อย่างที่กล่าวไปอะค่ะ วิธีนี้คือเป็นวิธีที่ค่อนข้างใช้กันเยอะ โมเดลต่อมาที่อาจารย์อยากจะคุยนะ ก็คือเป็นเรื่องโมเดล feed forward ซึ่งอย่างที่เห็นก็จากชื่อก็คือโมเดล feed forward ก็คือไปข้างหน้าเนอะมันเป็นการวิธีให้ข้อมูลอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ โดยการที่เน้นการพูดถึงสิ่งที่อยากทำหรือว่าอยากให้มันเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งเราจะต้องถามคำถามแล้วรวมถึงการวางแผนนี้ด้วยสำหรับอนาคตข้างหน้า มากกว่าการที่เราจะไปคุยเรื่องสิ่งที่ผ่านมาแล้ว หรือเรื่องในอดีตนะคะ ซึ่งอันที่จริงเนี่ยยังมีวิธีการมากมายเลยในการให้ feedback แต่ว่าวันนี้คลิปของเราก็นำเสนอบางอย่าง แล้วก็เป็นตัวสำคัญสำคัญที่ผู้เรียนทุกท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ หวังว่าการเรียนการสอนในบทนี้จะเป็นประสบการณ์ที่ดีของทุกท่านนะคะ เนื้อหาต่างๆที่ลงลึกมากกว่านี้เราจะเจอใน document นะคะ หรือในไฟล์เอกสารที่เราแนบไว้ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ หลังจากที่ได้เรียนบทนี้กันไป ผมหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะเข้าใจและสนุกกับบทเรียนนี้นะครับ เจอกันบทหน้าครับ